สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ หน้าช่อง YouTube สำหรับผมเองครับเสือปื๊ดครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยครับ วันนี้พบกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับ กับการวิเคราะห์ทัศนะฟุตบอลน่าเชียร์ดีวันละ1คู่กับผมนะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการที่จะชมอรรถรสได้มากกว่า1คู่ หรือต้องการสอบถามพูดคุยกับเสือปื๊ดนั้นนะครับ ก็ติดต่อก็สามารถที่จะนะครับดูทางเข้าได้นะครับที่ตรงหน้าโปรไฟล์หรือตรงคอมเมนต์หรือตรงปกช่องนะครับก็เป็นแบบนั้นรหัสที่ท่านเห็นอยู่ครับในการเข้าบ้านสีเขียว ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับก็ยินดีครับเป็นแบบนั้น นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะครับชุดบังคับถอดและรวมไปถึงครับชุดตลาดสดสูงแรกไม่มาย้ำตลาดสดหลังนั้นก็โอ้โหค่อนข้างที่จะดูดีเลยทีเดียวนะครับก็ยินดีนะครับและพบกันในบ้านสีเขียวก็แล้วกันนะครับทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์นะเป็นแบบนั้นนะโอเคครับค่ำคืนวันนี้ครับวันอังคารที่ 13 สิงหาคมครับ 2567 ครับมาวิเคราะห์ฟุตบอลน่าเชียร์น่ารุ้นกัน1คู่เลยฟุตบอลก็ส่วนมากเป็นในฟุตบอลถ้วยนะครับ สมมติเองพาไปดูในรอบคิกออฟตี 1:45 นาทีครับในศึกคาราบาวครับในคู่การลงเล่นเปิดบ้านของร็อตเธอร์แฮมครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคูดอเล็กซานดร้าตี 1:45 คิกออฟกันนะครับคู่นี้ครับไปดูครับผลงานต่างๆครับเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านครับร็อตเธอร์แฮมครับผลงาน 5 เกมล่าสุดทุกรายการนั้นทำได้ไม่ดีครับ3เกมแล้วยังชนะใครสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับชนะเพียงแค่เกมเดียวจาก 5 เกมล่าสุดนะครับผลงานย่ำแย่เหลือเกินส่วนในการลงเล่นในบ้านนั้นนะครับผลงานก็ลุ่มๆดอนๆครับชนะสลับกันสลับชนะเสมอแพ้สลับกันเลยครับไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับผลงานลุ่มๆดอนๆครับก็ถือว่าย่ำแย่ครับทางด้านของร็อตเธอร์แฮมจาก 5 เกมล่าสุดทุกรายการนะครับส่วนนะครับขยับมาดูทางฝั่งของผู้มาเยือนกันบ้างครับอย่างคูสเลสตาครับผลงาน 5 เกมหลังสุดเป็นยังไงกันบ้างผลงาน 5 เกมหลังสุดนั้น 4 เกมแล้วครับก็กดคำว่าชนะไม่เป็นครับก็ย่ำแย่เหลือเกินเหมือนกันเลยครับคู่นี้ครับไม่ชนะใครเลยเก็บแต้มไม่ได้เลย 4 เกมล่าสุดทุกรายการส่วนผลงานที่ออกไปเยือนนั้นก็ยังคงดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับลุ่มๆดอนๆครับชนะ 3 แพ้ไป 2 ครั้งแต่ครั้งล่าสุดที่ออกเกมออกไปเยือนเนี่ยก็เป็นการบุกไปแพ้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ Head to Head คู่นี้ครับเปิดมาเนี่ยครั้งล่า Head to Head ในการพบเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับก็เป็นการลงเล่นในบ้านทางด้านของคูดเลสซานต้าครับเปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับร็อตเธอร์แฮมผู้มาเยือนครับไป1-2นะครับวันนี้นะครับสื่อต่างประเทศเนี่ยเขามองว่าให้ทางด้านของร็อตเทอร์แฮมเนี่ยนะครับดูดีกว่าที่ 0.75 นะครับ 0.75 แล้วจ่ายน้ำหนัก 0.86 จ่ายน้ำหนักทางด้านของคูดเลสซานต้า 1.04 ล้นๆเลยนะครับ น้ำหนักของในส่วนของน้ำหนักพูนครับจ่ายร็อตเธอร์แฮมนะครับอยู่ที่ 1.65 จ่ายพูนเสมอเต็มเวลา 4.00 แล้วครับและจ่ายพูนทางด้านของคูดเลสซานต้า 4.75 ผมยังคงมองว่าครับ 1.65 เนี่ยนะครับด้วยการลงเล่นในบ้านก็ดีครับผลงานก็แย่พอๆกันถ้าวัดกันหมัดต่อหมัดแล้วนะครับได้เปรียบเล่นในบ้านวันนี้ในเกมบอลถ้วยคาราบาวครับแบบนี้ร็อตเธอร์แฮมวันนี้ครับผมมองว่าจะเบียดชนะไปได้นะเพราะว่าผลงานทางด้านของผู้มาเยือนก็ไม่ดูไม่ดีนะครับแล้วพูนเสมอเนี่ยสนับสนุนการมีสกอร์เป็นอย่างยิ่งเลย 4.00 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้ก็ยังมั่นใจครับว่านะครับ1เม็ดเนี่ยอย่างน้อยก็จะเบียดเอาชนะทางด้านของหลังบ้านไปได้นะครับให้เชียร์ไปทางด้านเจ้าบ้านครับเจ้าบ้านอย่างร็อตเธอร์แฮมค่ำคืนนี้เจ้าบ้านจะเบียดชนะทางด้านของคูดอเล็กซานดร้าไปได้นะครับส่วน ก็แล้วก็ให้เชียร์ไปในเรื่องของนะครับลักษณะแบบนี้ครับผลงานให้เชียร์ไปในเรื่องของตลาดสดสูงแรกไม่มาก็ย้ำหลังการันตีกันมี 2 ประตูด้วยก็เป็นแบบนั้น ส่วนท่านใดครับสนใจในเข้าร่วมครอบครัวสีเขียวของเสือปื๊ดในนั้นทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์นะครับรหัสตรงนั้นไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวครับก็เป็นแบบนั้นนะครับสุดท้ายนี้นะครับเชียร์บอลให้สนุกมีความสุขเฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคนทุกๆค่ำคืนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย